สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ NonNunNee นะคะสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูบ้านกันค่ะ ทุกวันนี้นะคะเราก็อยู่บ้านกันมากขึ้นเนาะหลายบริษัทก็เปลี่ยนมา work from home กันยาวๆเลยนะคะ คลิปนี้เอาใจคนที่กำลังมองหาบ้านอยู่สบายเดินทางสะดวกนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ทาวน์โฮมสัมมากรอเวนิวชัยพฤกษ์วงแหวนค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปดูรอบๆโครงการกันค่ะ เข้ามาในบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ชั้นล่างเนี่ยจะจัดออกมาเป็น area ในส่วนของการนั่งเล่นนะคะ ส่วนรับประทานอาหาร ครัว แล้วก็ยังมีห้องน้ำแล้วก็ห้องเก็บของครบเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะคะ ว่าชั้น 2 และชั้น 3 มีอะไรค่ะ แล้วก็พื้นที่ในส่วนของชั้น 2 นะคะ ก็จะมีห้องนอนเล็ก 2 ห้องนะคะ แล้วก็ห้องน้ำที่ใช้ร่วมกัน แล้วก็ area ตรงนี้นะคะ เขาดีไซน์ออกมาให้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์สำหรับคนในครอบครัวนะคะ สามารถมาทำเป็นมุมนั่งทำงานแบบนี้นะคะ หรือว่าจะทำเป็น home cafe เล็กๆ ตรงนี้ก็เหมาะค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นมาดูชั้นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ค่ะ ที่นี่เพนท์เฮาส์ส่วนตัวค่ะ โซนนี้นะคะ รับรองว่าสาวๆถูกใจแน่ๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโครงการทาวน์โฮมสัมมากรอเวนิวชัยพฤกษ์วงแหวนที่เราพามาเยี่ยมชมกันในวันนี้นะคะ ก็ที่นี่นะคะเหมาะกับคนที่มองหาบ้านในโซนนนทบุรีนะคะ แต่ว่ายังคงเดินทางเข้าเมืองสะดวกด้วยรถยนต์ส่วนตัวเพราะว่าที่นี่ก็ใกล้ทางด่วนถนนกาญจนาภิเษกนะแล้วส่วนถ้าใครสะดวกเป็นโดยสารรถ สาธารณะเนี่ยที่นี่ก็ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะคะ และที่สำคัญนะคะที่ทาวน์โฮมสัมมากรอเวนิวชัยพฤกษ์วงแหวนแห่งนี้ ยังตอบโจทย์สำหรับคนที่มองหาพื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน Facility Clubhouse ในระดับบ้านเดี่ยว แต่จ่ายในราคาทาวน์โฮมค่ะ หากใครนะคะกำลังมองหาบ้านและก็ที่อยู่อาศัยในลักษณะนี้ก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการกันได้นะคะ